ทุกคนเชื่อไหมคะว่ามีคนคนหนึ่งที่มองไม่เห็นตลาดหุ้นอย่างแท้จริงค่ะ แต่พอร์ตลงทุนของเขากลับเติบโตขึ้นเรื่อยๆ อย่างมั่นคงและมีวินัย คนคนนั้นชื่อว่าคุณชนะภัยจันดำ พนักงานมหาวิทยาลัยรามคำแหงผู้พิการทางสายตาค่ะ ที่ปัจจุบันมีพอร์ตลงทุนกับ Jitta Wealth ถึง สี่ พอร์ตเลยนะคะ และยังใช้ Jitta Card เพื่อออมลงทุนด้วยค่ะ เขาไม่ได้มีอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเลยค่ะ ไม่ได้มีเวลาติดตามเศรษฐกิจ แต่กลับลงทุนได้อย่างมั่นคงและต่อเนื่องมาโดยตลอด วันนี้นะคะ เราจะพาคุณไปรู้จักกับคุณชนะภัยให้มากขึ้นค่ะ แล้วคุณอาจจะได้แรงบันดาลใจว่าแค่เริ่มลงทุนเร็ว และเลือกวิธีที่ใช่ก็ไปได้ไกลกว่าที่คิดค่ะ คุณชนะภัยนะคะทำงานในหน่วยบริการนักศึกษาพิการที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ เขาอยู่ตรงนี้มา สิบสาม ปีแล้ว ดูแลเทคโนโลยีและช่วยเหลือการเรียนของน้องๆ ทั้งผู้พิการทางสายตา การได้ยินแล้วก็การเคลื่อนไหวค่ะ เขาเองนะคะก็เป็นผู้พิการทางสายตาด้วยเช่นกัน แต่ก็ไม่ได้ปล่อยให้เป็นข้อจำกัดมาขวางกั้นกับชีวิตของเขาเลยค่ะ และแม้จะมีเงินเดือนประจำแบบมนุษย์เงินเดือนทั่วไปค่ะ เขาก็พยายามหาทางต่อยอดเงินที่มีค่ะ เพื่อให้ถึงอิสรภาพทางการเงินให้เร็วที่สุด เขาเริ่มสนใจการลงทุนตั้งแต่ทำงานใหม่ๆเลยค่ะ แต่เวลานั้นไม่เหมือนตอนนี้เลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะ สิบ ปีก่อน ข้อมูลการลงทุนออนไลน์ยังมีน้อยมากๆเลยค่ะ แถมยังเข้าถึงยากมากด้วย โดยเฉพาะสำหรับคนตาบอดค่ะ สิ่งที่เขาเจอนะคะ กลับเป็นแชร์ลูกโซ่ และธุรกิจหลอกลวง โชคดีค่ะ ที่เขาเริ่มด้วยเงินน้อย เลยไม่เสียหายหนัก แต่บทเรียนครั้งนั้นค่ะทำให้เขาจำขึ้นใจเลยนะคะว่าเราต้องรู้ว่าเรากำลังลงทุนในอะไร ต้องมีหลักการและห้ามโลภค่ะ ต่อให้เขาไม่มีกราฟ ไม่เห็นข่าว เขาก็อยากเข้าใจแก่นของการลงทุนให้ได้ แล้ววันหนึ่งค่ะเขาก็ไปเจอคลิปของคุณเผ่าตราวุฒิผู้ก่อตั้ง Jitta Wealth บน YouTube ค่ะ ยิ่งฟังก็ยิ่งรู้สึกได้ว่าแนวคิดแบบนี้แหละที่ผมตามหา ลงทุนในของที่ดีระยะยาว ใช้ระบบช่วยตัดสินใจแทนอารมณ์ และออกแบบมาให้คนธรรมดาเข้าถึงได้จริงๆค่ะ คุณชนะภัยนะคะ ถึงกับบอกว่าผมหลงคารมคุณเผ่าเข้าเต็มๆเลยครับนะคะ แล้วเขาก็หัวเราะนะคะ อย่างอย่างถูกใจนะคะ หลายๆคนก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ แต่เพราะเคยเจอแชร์ลูกโซ่มาเขาก็เลยไม่รีบร้อนค่ะ แต่ก็ไปศึกษา Jitta Wealth เพิ่มนะคะ ดูว่าอยู่ภายใต้สำนักงานกลต.จริงไหม เข้าไปอ่านประสบการณ์นักลงทุนในกลุ่ม และติดตามทุกโพสต์ใน Facebook Page ค่ะ จนกระทั่งนะคะ Jitta Wealth เนี่ยปรับวงเงินขั้นต่ำเหลือเพียงแค่ หนึ่งหมื่น บาท เขาก็ตัดสินใจเปิดพอร์ตทันทีเลยค่ะ พอร์ตแรกของเขาคือ Thematic Optimize ค่ะ เพราะเชื่อว่า ธีมคืออนาคต และอยากให้ เอ ไอ ช่วยคัดธีมให้อัตโนมัติค่ะ โดยที่เขาไม่ต้องเข้าไปจัดการเอง แต่ที่เขาชอบที่สุดคือ Jitta Wealth ค่ะ ไม่บังคับให้เราต้องรู้เยอะ แต่ทำให้เราสามารถลงทุนได้อย่างเข้าใจ แม้จะมองไม่เห็นจอ หลังจากนั้นค่ะ เขาก็ค่อยๆเปิดเพิ่มอีก สาม พอร์ต ไม่ว่าจะเป็น Global ETF Thematic ดี ไอ วาย และ Jitta Money ค่ะ เขาวางแผนชีวิตแบบยาวๆเลยค่ะ ลงทุนต่อเนื่องทุกเดือน แม้จะยังมีหนี้ผ่อนบ้านบ้าง แต่ก็ยังไม่เคยหยุดเติมเงินเลยนะคะ เขาบอกว่าผมใช้ชีวิตปกติเลยครับ ไม่ต้องเปิดพอร์ตทุกวัน แต่ก็รู้ว่าเงินกำลังทำงานให้อยู่ข้างหลัง พอ Jitta Card เปิดให้สมัคร เขาก็ลองเลยค่ะ เพราะเขาก็อยากสนับสนุน และอยากรู้ว่าของที่ทีมจิตตะทำออกมาใช้เนี่ยจะใช้ได้จริงไหม ตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังอะไร แต่พอใช้ไปจริงๆกลับติดใจเลยค่ะ ผมไม่ชอบการเงินก้อนตอนต้นเดือน เพราะกลัวว่าจะไม่พอใช้ แต่พอใช้ Jitta Card มันก็ค่อยๆเก็บให้อัตโนมัติ จากทุกครั้งที่ใช้จ่าย มันเหมือนมีคนมาเก็บเงินให้เรา โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยครับ เขาตั้งเป้าเก็บไว้เดือนละ สองพัน บาท ใช้กับของที่ซื้อเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ ทั้ง Grab Robinhood Seven Shopee Lazada รู้สึกว่าการใช้เงินทุกวันกลายเป็นการออมได้ดี บางวันไม่ได้ออกไปไหน เงินที่ไม่ใช้ก็ถูกออมไว้เอง มันก็สนุกดีครับ ลุ้นทุกวันว่าเดือนนี้จะเก็บได้เท่าไหร่ สิ่งที่เขาชอบที่สุดใน Jitta Card นะคะ ก็คือการตัดเงินออกไปออมโดยไม่ต้องคิดค่ะ เขาบอกว่าปกตินะคะ เรากินเราใช้ เราก็ใช้ไปค่ะ ไม่ได้เหลืออะไร แต่ Jitta Card ทำให้ทุกการใช้จ่ายมันมีค่าเพิ่มขึ้นค่ะ เพราะกลายเป็นเงินเก็บแบบไม่รู้ตัวเลย และเขาก็บอกไว้เลยนะคะว่านี่แหละคือเหตุผลที่ผมใช้ Jitta Card ไปเรื่อยๆ จากคนที่เคยกลัวการลงทุน เคยเจอบทเรียนราคาแพง และต้องใช้ชีวิตกับข้อจำกัดหลากหลาย วันนี้คุณชนะภัยกลายเป็นคนที่ลงทุนอย่างมีแผน มีวินัยแล้วก็มีระบบเพราะเขาเลือกพอร์ตที่เหมาะกับตัวเอง และใช้ Jitta Card เป็นเครื่องมือออมเงินรายวัน โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เลยค่ะ และเขาก็ฝากบอกมานะคะว่า ถ้าเริ่มลงทุนยังไม่ไหว ก็เริ่มจากการออมก่อนได้ แค่เปลี่ยนวิธีใช้เงินในชีวิตประจำวัน คุณก็ออมได้โดยไม่ต้องพยายามมากเลยครับ และเขาก็ยังได้ขอบคุณมายังทีมงานของจิตตะด้วยนะคะ ที่ได้พัฒนาแอปพลิเคชัน ทั้ง Jitta Wealth Jitta Card เพื่อรองรับผู้พิการทางสายตาด้วยทำให้คุณชนะภัยค่ะ สามารถใช้งานอย่างสะดวกมากขึ้น ถ้าใครสนใจอยากเรียนรู้ Global ETF หรือ Thematic Optimize นะคะ ดิฉันได้แปะคลิปเอาไว้ตรงนี้แล้วค่ะ แต่ถ้าใครอยากลองเริ่มจาก Jitta Card ก็สามารถคลิกที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วมาออมลงทุนในแบบที่คุณชนะภัยเลือกด้วยกันนะคะ